อ่าสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมอ่าหนุ่มกระชังนะครับผมอ่าเรียกเรียกว่าหนุ่มกระชังก็ได้ครับ ก็เห็นแบบเขารับสมัครร้องเพลงเนี่ยอ่าผมก็ลองเข้ามาดูก็ไม่คิดว่าจะได้แบบ เข้ามาถึงขนาดนี้อ่า ก็ดีใจอยู่นะ มันก็แบบว่ามันมันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ ถ้า ถ้าคุณแบบว่าอยากจะร้องเพลง แต่ว่าไม่มีกำลังใจ คุณลองสักนิดนึง ลองเปิดใจให้มันสักนิด บางทีมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้นะ อิลสลิกครับผมก็ถ้าไม่ได้มอง ว่าส่วนตัวของเขาแบบมองที่ อ่าความสามารถแล้วก็เพลงของเขาที่ปล่อยมาแต่ละเพลง ก็คือสุดยอดมาก เป็นของแรปเปอร์ ชื่อว่า Enter the Ninja Kamen Rider Great เพลง Kamen Rider Great ของ พี วาย วัน เพลงเดียวแหละมีกรรมการที่ฟังบ่อยแล้วก็มาร้องบ่อย อืมผมรวยดีกว่า น่ารักแล้วกัน ไทยกับต่างชาติเนาะผมไทย ป๊อปเลือกป๊อป ปกติผม ผมร้องเลยอ่ะ เลือกกลางวัน เพราะผมกลัวความมืด ผมชอบแบบสุขมากกว่า ผมเลือกบ้าน ผมเลือกผิวแทน ผมไม่ก็ไม่ค่อยชอบเที่ยวเท่าไหร่แต่ถ้าไปกับคนสำคัญก็ไปได้ แต่ถ้าให้เลือกไประหว่างอยู่บ้านไปกับเพื่อนหรือว่าไปคนเดียวผมอยู่บ้านดีกว่า ถ้าติดตามผมอยากฟังผมก็ติดตามได้นะครับ ทางนี้เลยช่องนี้เลย ขอบคุณครับ